สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ สวัสดีกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งเช้านะครับฮั่งเส็งเช้า จีนอาทิตย์ที่แล้วฮั่งเส็งที่แล้วเดินสวยงามเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยมาผมว่าน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอให้เดินต่ออาทิตย์นี้แล้วกันนะครับ โอเคครับฮั่งเส็งเช้าเปิดนะครับ เจ็ดสามศูนย์ เปิดบวกนะครับ เจ็ดสามศูนย์ สี่ห้า ครับ เจ็ดสามศูนย์ สี่ห้า นะครับ เปิด เจ็ดสามศูนย์ สี่ห้า นะครับ วันนี้ฮั่งเส็งชอบผมชอบ ผมชอบ สามแปด ก็ชอบ สี่เก้า ก็ชอบ ผมจะดึงไว้อย่างละตัวแล้วกันนะครับ ฮั่งเส็งเช้าจับ สามเก้า ครับ ฟันเก้าครับ ขารุ่นขาวิ่งจัดเก้านะครับ เจาะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ครับ สามเก้า แล้วก็ สี่เก้า ครับ ห้าเก้า แปดเก้า นะครับ ผมหลักร้อยใส่สามครับ หลักร้อยใส่สาม หลักร้อยใส่สาม โอเคครับฮั่งเส็งฮั่งเส็งปิดประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาตรง สิบเอ็ดนาฬิกาตรง ก็ขอให้รวยทุกท่านนะครับ ขอให้รวยทุกท่าน เริ่มรอบแรกก็ขอให้มันหมานแล้วกันนะ ขอให้มันหมานแล้วกัน ขอให้ ขอไม่ ขอให้มันหมาน อ่า ผมดูอยู่ตอนนี้หุ้นผม ผมแบบรันเรียวไทม์นะครับ ผมดูพยายามดู มันยังอยู่ มันยังอยู่บวก มันคงไม่ลงไปลบแล้ว <laughs> มันคงไม่ลงไปลบแล้ว อ่า โอเคครับ ฮั่งเส็งประมาณนี้นะครับ ขอให้รวยฮั่งเส็งครับ จากช่องอาร์ตนิเคอีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในแต่ละคลิป ถ้ามีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับ ผมใจกับท่าน ท่านใจกับผมด้วยนะครับ พูดถึงครับ เพราะว่าถามว่าวางหุ้นยง YouTube เนี่ย มีค่าใช้จ่ายมีนะครับ ค่าเน็ตผมนะครับ เดือนนึงผมว่าผมเติมยังค่าเน็ตยังต่ำห้าร้อยนะครับ เดือนนึงนะครับ ค่าเน็ตยังต่ำผมสำหรับผมห้าร้อยบาท ผมจะลองเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้ว เป็นแบบที่คงที่ตอนนี้ผมใช้ ผมใช้ความเร็วสูงสุด แล้วก็เป็นเมกครับ เป็น เป็นจิกะไบต์ ผมว่ามันเปลืองครับ ผมว่าจะไปเหมาให้มันลดเหลือ ลดลงเหลือประมาณเดือนละสามร้อยกำลังดีครับ เพราะช่วงนี้มันรายได้ลดน้อยลงครับ ไม่ต้องการความเร็ว แค่ต้องการความเสถียร และอย่างบางครั้งอาทิตย์สัปดาห์นึงเติม เอ้ย เดือนนึงเติมครั้งสองครั้งครับเพราะว่าเน็ตค่าเน็ตเป็นจิกแล้วหลังมันแพงอ่ะมันไม่ได้คิดมันคิดเป็นหน่วยแล้วมันไม่ได้คิดเหมือนว่าแต่ก่อนเออคิดแบบเหมาจ่ายตอนนี้ค่าเน็ตแพงนะครับรบกวนสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับอย่ากดข้ามโฆษณาครับหรือท่านใดเอ็นดูผม ก็ช่วยสนับสนุน สนับสนุนด้วยการสั่งน้ำพริกก็ได้หรือแล้วแต่ท่านครับถ้ามีจิตศรัทธาท่านจะโอนช่วยค่าเน็ตผมก็แล้วแต่ครับผมไม่ได้เรียกร้องครับแต่ถ้าจากท่านช่วยช่วยหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าเดือนนี้จริงๆผมว่า มันไม่เหมือนเดิมเดือนที่แล้วรายได้ผมว่าดีสามร้อย สี่ร้อยต่อวันตอนนี้ เมื่อวานเสาร์ที่ที่ผ่านมาผมได้กับผมได้ราย รายได้จาก YouTube หนึ่งร้อยยี่สิบบาทกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมก็ยังต้องลงต่อไป <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ